DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 70,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นรอบชิงชนะเลิศในซีซั่น 64 ทีมจัดทีมฟรีสไตล์แล้วครับ เป็นซีซั่นที่ 37 แล้วนะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณปูน 14 นะครับโปรลีกจากหนองบัวพิชยะนะครับ จะเจอกับคุณเขตครับจากคลับพอสเปอร์ เอาเลยเว้ยคู่นี้ครับโปรลีกชนกับคลับดังครับมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วนักเตะ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ฝั่งกันก่อนนะครับ เริ่มที่ฝั่งคุณเขตสปอตเปอร์นะครับ มาในแผน 4-1-2-3 long ball counter ครับผม ผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์ครับตูรามยืนคู่กับมอลดินี่แบ็กซ้ายครับคอตากูต้าแบ็กขวาแบโกมี่กลางรับตัวเดียวนะครับวีเอร่ากลางลูก 2 ตัวครับด้านซ้ายจะเป็นรุดกุลิตด้านขวาจะเป็นเน็ตเวทนะครับส่วน3หน้าเป้าครับเมสซี่ยืนตรงกลางเป็นหน้าต่ำขนานข้างด้วยเอโต้ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นคาวายรูเมเก้นะครับผมส่วนฝั่งคุณปูน 14 นะครับมาในแผน 4-1-2-3 Quick Counter แล้วครับผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์บาเดซี่ยืนคู่กับคันนาวาโรแบ็คขวาฟิลิปลามแบ็คซ้ายจอร์ดี้อัลบากลางรับตัวเดียวนะครับโรดี้กลางลูก2ตัวเลโอเนลเมสซี่ยืนคู่กับริคาโดกากาส่วน3หน้าเป้าครับลูมินิเก้ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นเอโต้ส่วนตรงกลางนะครับโยนครับยืนเป็นหน้าต่ำแล้วครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ในซีซั่น 64 ทีมจัดทีมฟรีสไตล์เอาละเว้ยคู่ชิง พร้อมแล้วเกมเริ่มครับจะเป็นคุณเขตได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมาในชุดสีแดงกางเกงขาวนะครับ ส่วนคุณปูนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีดำเลยเว้ย ของไมอามี่นะแล้วก็คุณเขตเนี่ยของนิดแล้วครับ มาแล้วครับเพลแรกเมสซี่ออกมาที่ลูมินิเก้ ติดครับมาที่กาก้าอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนออกมาฝั่งคุณปูน เลโอเนลเมสซี่ครับจะจ้องเล่นยังไงจ่ายออกมาติดคอตากุต้าคู่นี้เนี่ยเขา spoil มานะบอกว่ามันมากๆครับ แล้วก็ต้องลงบังคับบอกว่าผมต้องลงด้วยนะ คือเขา spoil มาแล้วว่ามันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมันแค่ไหนเอาละเว้ยมัลดินี่เปลี่ยนออกมาทิ้งพื้นที่ให้กับเอโต้แล้วครับตวัดต่อเนื่องยาวมาถึงเลโอเนลเมสซี่เอาละเว้ยหลุดเดี่ยวมา2-2จะจบได้หรือไม่เมสซี่ นับหนึ่งเลยครับคุณเขตพอสเปอร์ ขึ้นนำไปก่อนครับจากเลโอเนลเมสซี่ โอ้โห เพียง7 นาทีเท่านั้นครับดูนะครับตรงนี้ จับจังหวะหนึ่งตวัดให้กับเลโอเนลเมสซี่หลุดเดี่ยวมาเลยครับ2-2ดวลเดี่ยวแล้วก็เมสซี่ครับเล่นงานไปที่เสาแรกครับโอ้โหเขาเรียกว่ายิงแสกหน้าไปเลยครับตรงนี้ เกมเปิดอย่างเป็นทางการครับเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเกมจะมันมากยิ่งขึ้นเลยเว้ยเฮ้ย เลโอเนลเมสซี่มาต่อฝั่งคุณปูน 14 โปลีจากหนองบัวพิชยะมาแล้วครับลูกนี้เอโต้กลับมาตั้งกันใหม่แต่บอลมันย้อนหลังเกินไป ฝั่งคุณเขตได้ครั้งหนึ่งเอาเลยเว้ยทิ้งพื้นที่อีกแล้วเมสซี่คนดีคนเดิมหลุดเดี่ยวมาลูกนี้ก็โอ้โหเป็นบาเลซี่ยังทันพอดีแล้วก็ต้องเคลียร์ออกข้างไปครับ แม่แทงแทงหลุดแทงแทงหลุดจริงๆครับ มาตอบเลยเมสซี่ตวัดมาเอโต้ขยับไปดึงครึ่งเลยพี่แตกบอลยาวเกินไป แต่งไม่ดีครับตรงนี้มาที่กาก้าจะเป็นเกมสวนของคุณปูนจะตีเสมอได้หรือไม่มาแล้วจ้าโยนครับเปลี่ยนออกมาเอโต้เล่นกันสั้นๆเอาเลย one two 2 3 4 5 6 7มาที่กาก้าอีกครั้งหนึ่งเล่นกันสั้นๆเมสซี่ได้ใส่ซ้ายติดเซฟเอ้ยติดบล็อกขอไปโอ้โห ยังครับยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ยังตีเสมอไม่ได้ครับผม ไปกันต่อฝั่งคุณเขตพอสเปอร์มาแล้วเว้ยเขต PSP ลูกนี้แต่บอลเสียไปแล้วครับมาที่ฝั่งคุณปูน14อีกหนึ่งครั้งเมสซี่จับดึงครึ่งพลิกต่อส้นมาที่เอโต้ fake shot กลับเข้ามาในแต่ก็ยังติดเวลายังอ่านได้ดีจะเป็นเกมสวนของคุณเขตอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยเล่นช้าๆบ้างดิเฮ้ยคนภาคใช่ไหมไม่ทันครับตอนนี้แม่งเกมเร็วมากครับมาแล้วครับไปกันต่อเน็ตเวทมาแล้วจ้าลุดกุลิตเล็บกุลุดออกขวามาดูมินเก้จับบอลเมสซี่เล่น one two กันจังหวะเดียวแล้วเว้ยเปลี่ยนจากซ้ายมาขวามาต่อที่เลเมสซี่หลุดเดียวมาอีกแล้วจะได้อีกหรือไม่2 2 2 2 0นะผมโอ้โห คนดีคนเดิมครับเมสซี่ เดี๋ยวดูครับตรงนี้เล่น one two กันแม่เปลี่ยนจากขวามาซ้ายแล้วก็จบที่เมสซี่เล่นงานเสาแรกเหมือนเดิมครับ
After 22 minutes is
รอบแรกเนี่ย ยิงแสกหน้านะรอบนี้ยิงแบบโอ้โหเลียดไปเลยครับ
number 10, Lionel Messi.
เอาเลยเว้ยเป็น 2-0ครับที่คุณเขตขึ้นนำคุณเขตนี่ห่างออกไปแล้วครับ2 ลูกเว้ย
Lionel Messi.
โรดี้ครับ
Lionel Messi.
เลโอเนลเมสซี่เว้ยเฮ้ย ลุ้นแฮตทริกไปแล้วครับในช่วงต้นเกม งัดมาที่เมสซี่ตวัดออกมาจังหวะ2มาที่เมสซี่แฮตทริกหรือเปล่าแฮตทริกหรือเปล่า ไม่ใช่เว้ยคนละทีมกันใจเย็น <laughs> เอาแล้วครับเป็นคุณปูน14ครับกลับคืนสู่เกมจากเลโอเนลเมสซี่ครับโอ้โห ไล่มาเป็น1-2ครับ แม่แบโกมี่ต้องบ่นเพื่อนเลยครับ
After 24 minutes is
โอ้เมสซี่ ร่างนี้มันเท่จังวะร่างสมัยเด็กนะ
number 10,
ดูนะครับตรงนี้
Lionel Messi.
เล่นออกมาแล้วก็จี้ไปงัดออกมาครับแล้วก็โอ้โหเมสซี่โมงชงจังหวะ2นี่เหมือนจะเคลียร์ได้แต่ยังมาเข้าทางเลโอเนลเมสซี่แหละครับได้แปรโล่งๆเข้าไป ดูนะครับตรงนี้โมงปุ๊บแล้วก็บอลเนี่ยมันไปฉลับแล้วก็พัวพันนิดหน่อยนะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเมสซี่แหละครับ เอาเลยเว้ยเป็นเมสซี่เหมือนกันครับไล่มาเป็น1-2เกมมันครับคู่นี้โอ้โหต้นเกมโคตรมานะ แม่เขาบอกว่ามันมากนะคู่นี้คือนักแข่งทั้งคู่เขาบอกว่ามันมากๆต้องลงนะครับพี่อะไรประมาณนั้นนะ ก็คือว่าสมแน่นอนครับมาแล้วครับเอโต้อีกครั้งหนึ่งโอ้โห ซองครับผม เป็นเอโต้ครับยิงตีเสมอครับคุณปูน14เป็น2-2ครับผม เกมกลับมาสมันเกอร์เสมอกันอีกครั้งหนึ่งโอ้ โหดูนะลูกนี้
The goal scorer
เหมือนจะไม่มีอะไรครับโอ้โหแต่
after 26 minutes is
สุดท้ายก็กลายเป็นประตูซะงั้นครับ
number 4,
จากสแมลเอโต้ครับ
Eto'o.
เดี๋ยวดูอีกมุมนะครับเล่นวันทูกันสั้นๆดึงจังหวะนิดนึงกลับมาที่เอโต้ได้จิ้มหัวเกลือเข้าไปครับโอ้โหลอดวางขามาด้วยนะ เอาไป2แต้มครับลูกนี้ เอาละเว้ยกลับมาสมันเกอร์เสมอกันเกมกลับมา reset กันใหม่เว้ย มันจะนะคู่นี้ มาตอบติดบาเลซี่ จะเป็นคุณปูนได้โมเมนตัมหรือเปล่าแต่คุณเขตไม่สนใจไปกันต่อลองงัดมาลูกนี้ติดโรดี้มาที่เลโอเนลเมสซี่อีกครั้งหนึ่งปูน14มาแล้วจ้าลูกนี้ไหลช่องมาโยนครับจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟเซฟยังแซงไม่ได้เว้ยเฮ้ยยังเป็น super save ของปีเตอร์ชมัยพอแหละครับ ได้เป็นลูกเตะมุม มีการหยุดปรับเปลี่ยนนิดนึงก็ฟังคุณปูนมีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่าครับ อาจจะลุกไปกินน้ำดื่มน้ำปัสสาวะก็ได้ครับ <laughs> ผมก็เคยนะเวลาเล่นๆอยู่ปวดฉี่ขึ้นมาลุกขึ้นไปครับหยุดเกมไว้ก่อน บางทีเวลาเราเล่นไปเนี่ยมันเกร็งนะเวลาเราปวดเยี่ยวหรืออะไรเนี่ย เอาละครับกลับมาชมกันต่อครับ มีการเปลี่ยนหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะเปลี่ยนคนเตะมุมว่าเป็นเลโอเนลเมสซี่บอลซ้ายๆโค้งเข้าหาประตูลูกนี้โมงชงมาก่อนนะฟังคุณเขตโยนบุกโหมอย่างหนักครับตอนนี้เอาละครับจะเป็นเกมสวนจากลูกเตะมุมซามูเอลเอโต้เอาละเว้ยหลุดมาครับ1-1บันบายวันจะนับ3ได้หรือไม่ออกมาที่เน็ตเวทส่งต่อให้ลุมมินิเก้3-2ครับที่คุณเขตขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเอาไว้เฮ้ย นี่แหละครับเกมสวนที่แบบอันตรายที่สุดนะก็คือลูกเตะมุมเนี่ยครับเพราะว่านักเตะเนี่ยมันไปขึ้นกันหมดแล้วครับพอสวนมาก็หายหมด โอ้โหโล่งๆครับลูมินิเก้ถือว่าใจเย็นครับเพลงนี้ดูนะครับ ไม่จี้ไปต่อนะส่งให้เน็ตเวทเน็ตเวทส่งต่อให้กับลูมินิเก้แล้วก็จี้จี้จี้แล้วก็เล่นงานเสาสองลูกนี้หักคอเข้าไป เอาละเว้ย3-2ครับคุณเขต PSP ขึ้นนำอีกครั้งเอาเว้ยเฮ้ย มาดูกันว่าจะมี 3-3 อีกหรือเปล่าคู่นี้6 เม็ดเอ้ย5 เม็ดแล้วครับครึ่งแรกรอกันไป มาต่อฟิลิปลามจ่ายออกมาซาเมโตขยับดึงครึ่งพลิกลูกนี้ตอกส้นมาที่โยนครับ fake shot แล้วก็ติดบล็อกยังอยู่ ยังตีเสมอไม่ได้โอ้โห ยังอยู่ครับผม แม่ ถ้าไม่ติดบล็อกก็มีโอกาสลุ้นประตูครับลูกนี้ ไปกันต่อลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับเลือกโค้งๆเข้ามามงชงไปก่อน จังหวะนี้เอาอีกแล้วครับจะเป็นลูกสวนจากลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งลูมินิเก้ตบมาเอโต้ตวัดออกเนตเวทเอาละครับเปลี่ยนจากขวามาซ้ายแล้วก็ไหลช่องให้กับเนตเวทจะถึงหรือไม่เอาละเว้ยลูกนี้เนตเวทติดเซฟซ้ำซ้ำไม่เหลือเป็น4-2โอ้โห เขาไฮลูมินิเก้ครับยิงประตูที่2ให้กับตัวเองแล้วก็ประตูที่4ให้กับทีม ให้กับคุณเคนแล้วครับดูนะลูกนี้เบิร์นวันซูแล้วก็โอ้โหเปลี่ยนจังหวะเกมได้ดีมากๆครับสำหรับคุณเขต จากรับเป็นลุกได้แบบโอ้โหหมดจดมากครับ ดูครับรถกริดดึงจังหวะไหลไซก่อยครับไซก่อย ให้กับเน็ตเวทถึงปุ๊บแล้วก็ยิงจังหวะแรกในติดเซฟแล้วนะแต่โชคร้ายครับไปเป็นลูมินิเก้ได้ซ้ำดาบ2เข้าไป เอาละครับเป็น4-2นำห่าง2ลูกอีกครั้งหนึ่งครับฝั่งคุณเขต โอ้โหนี่ถ้าคุณปูนยิงเป็น 4-4 เนี่ยดราม่าในดราม่าเลยนะ 2-0 เป็น 2-2 4-2 เป็น 4-4 เนี่ย เอาละครับลูกนี้ฉลับนิดนึง บอลจังหวะนี้มาเข้าทางโรดี้ครับ กาก้าเปลี่ยนออกมาด้านขวาเลโอเนลเมสซี่ตบเข้าในโยวันครับจะเล่นยังไงลูมินิเก้โยวันครับจับดึงครึ่งพลิกลองงัดมาลุมมินิเก้มาดิเป็น3-4ไว้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคู่นี้3จริง7 เมตรครับครึ่งแรก โอ้โห เอาบอลกลับมาเอามาตั้งกลางสนามก่อนลูมินิเก้
Goal!
โอ้โหดูครับเล่นปุ๊บ
After 42 minutes is
แล้วก็ส่งต่อลูมินิเก้
number 18,
ส่งแล้วก็งัดลานแอนชิปครับโอ้โหโดนท่าไม้ตายเข้าไป
Karl-Heinz Rummenigge.
เอาแล้วครับ โอ้โหเป็น4-3ครับ แล้วนี้งัดมาสวยมากครับแล้วก็เป็นลูมินิเก้นะขึ้นโมง เกือบจะเตะหน้าลุมแล้วเมื่อกี้ เอาละครับเป็นคุณปูนะครับไล่มาเป็น4-3เอาเลยเว้ยโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้เหมือนกับที่บอกเลยนะเขาเรียกว่าไม่น้ำลายแล้วครับแบบนี้เลโอเมสซี่มาต่อเอาแล้วฉกมาอีกแล้วเลโอเมสซี่จะเป็น hat trick hero หรือเปล่าที่เซฟยังอยู่ เซฟเสร็จแล้วก็ชนเสาบอลมาเด้งประตูแต่ก็ยังเซฟไว้ได้เอาด
There will be 3 minutes added time.
ิ อะไรวะเนี่ยเกมนี้มันจะมันอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห มาที่เนเวตอีกครั้งหนึ่งเพลย์สุดท้ายลูมิเก้ได้ tap in แล้วก็มาที่เอโต้โอ้โหเป็น5-3ครับในช่วงท้ายครึ่งแรก โอ้โหยิงกันทั่วนะครับเกมนี้กองหน้าของคุณเขต โอ้โห ดีไปหมดครับวันนี้ทั้งคู่ มาแล้วก็จบได้มาแล้วก็จบได้นะเนตเวทครับแล้วก็ปาดมาแม่แล้วก็ทะลักมาเข้าทางเอโต้อีกแล้วครับ
Number 23.
เป็น5-3เลยเอาดิ เนตเวทดูนะครับตรงนี้จ่ายออกมาดีดไซด์มาแล้วก็จังหวะแรกเนี่ยยิงแล้วไปติดบล็อกจังหวะ2ยังมากระดอนโอ้โหยิงด้วยหัวเขาหรือเปล่าวะนะ เอาเลยเว้ยเป็น5-3ครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น2ลูกครับตอนนี้ เกมมันจริงครับคู่นี้ กาก้าออกมาครับจอร์เดียบาจะมี 5-4 หรือเปล่าในท้ายครึ่งแรกจอร์เดียบาอีกครั้งหนึ่งลูมิเก้จับดึงครึ่งพลิกเอาแล้วเว้ยเอโต้เล่นกันสั้นๆมาที่เอโต้5-4ครับผมโอ้โห หมดคำบรรยายจริงครับเกมนี้ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนสำหรับเกมนี้จริงๆครับ9ลูกแล้วครับครึ่งแรก
The goal scorer,
แม่เหมือนนัดกันมาดูแล้วเล่นวันทูถือว่านิ่งครับ
number 4, Eto'o.
เล่นวันทูแล้วก็ให้กับเอโต้อีกครั้งหนึ่งเล่นกัน2คนนะ แม่ดูว่าชาร์ปครับต่อให้เอโต้แล้วก็ครับแล้วก็ต่อให้เอโต้กลายเป็นว่าได้ล่อเป้าครับแปรเลี่ยนๆเข้าไปที่เสา2นะ เอาแล้วครับเป็นคุณปูนไล่เป็น5-4เว้ยโอ้โห9 เมตรครับครึ่งแรก แล้วก็หมดเวลาในช่วงครึ่งแรกครับ45 นาที คู่นี้ครับโอ้โห ยิงไป8ครั้งได้มา5ฝั่งคุณเคส่วนคุณปูนะครับยิงไป7ครั้งได้มา4โอ้โห
Be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
สุดจริงสุดจัด เป็นครึ่งแรกที่ 20 ดาวครับโอ้ โห นี่จะเป็นคู่ที่มันที่สุดในรายการ DB แล้วนะในครึ่งแรก มาดูกันว่าครึ่งหลังจะมีอีกหรือไม่ครับสกอร์แบบนี้ เอาละเว้ยกลับมาชมกันต่อ ไม่มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะ ครับจากมาติดไบโกมี่ ในเกมนี้เนี่ยผู้บรรยายเนี่ยไม่ได้บรรยายอย่างอื่นเลยนะไม่ได้พูดถึงอย่างอื่นเลย มีแต่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างเดียวมีแต่จังหวะยิงประตู 5-4 ไปแล้วนะ9 เม็ด เอาละครับมาที่เอโต้อีกครั้งหนึ่งครับฝั่งคุณเขตจะนับ6หรือเปล่าจะนำ2ลูกลูกนี้จากมาติดคานาวาโลจะเป็นเกมสวนได้หรือไม่แต่ลูกนี้คอตากุต้าบิวเกมขึ้นมาเอาละเว้ยจี้ออกมาจะเล่นยังไง double touch โยกมาติดจอเดียบาจะเป็นเกมสวนของคุณปูนได้หรือไม่เอาละเว้ย จ่ายออกมาย้วนครับเอาบอลลงได้สวยเบียดบางแย่งชิงกันอยู่แต่ลูกนี้ก็ติดวีเอล่าจะเป็นเกมของคุณเขตอีกครั้งหนึ่งจากมาติดเหมือนกันเอาละเว้ยแลกกันกลางสนามตอนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปย้วนครับจับดึงครึ่งพลิกดีดไซด์ก่อยมาเอโต้เล่นกับโยนครับอีกแล้วส่งแล้วก็ไปมาที่เอโต้ตวัดเข้ามาแล้วก็ tap in เป็น5ประตูต่อ5อะไรวะเนี่ย10 เมตรครับคู่นี้อะไรวะ โอ้โห นี่ยิงเล่นบอลกันหรือเปล่ากบวะเนี่ยมันจริงๆครับ5-5แล้วครับโอ้โหดูครับเข้าทำแบบโคตรสุดครับ
After 56 minutes is
เอโต้โยนครับอีกแล้วครับแล้วก็งานให้กับเอโต้ตวัดมาสอๆเป็นลูมินิเก้ครับแหมได้แปรจ่อๆไป
number 18, Karl-Heinz Rummenigge.
ไม่เข้าก็ไม่รู้แล้วพวกนี้ ดูว่าตวัดโอ้โหเหมือนว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านไปแล้วครับลูกนี้ เอาแล้วครับเป็น5ประตูต่อ5ครับ โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ เอาแล้วเว้ยกลับมาชมกันต่อลูมินิเก้ ดูกันว่าจะเล่นยังไงลูกนี้จ่ายมาหลุดมาถึงลูมินิเก้โอ้โหลูกนี้ก็แม่โดนลุม2ไปครับยังจบไม่ได้เพลงนี้ของคุณเขตไปกันต่อเวลาจ่ายออกมาที่เน็ตเวทมารับเอโต้ลูกนี้โยกมาที่เลเมซี่โอ้โหบอลมันห่างเกินไปสามารถหลุดเท้าไปครับจะเป็นเกมสวนของคุณปูนอีกครั้งหนึ่งเอโต้ขยับดึงครึ่งพลิกจ่ายเข้าในมา
The attendance for this match was 80,953.
ซ้ายมีเติมขวามี แต่งเลือกเข้ามาในตรงกลางที่โยนครับเอาละเว้ยนวดอยู่หน้ากรอบจะได้ยังไงม้วนซ้ายม้วนขวาเมสซี่จับดึงครึ่งพลิกตับมาตั้งกันใหม่ยังไม่เร่งไม่รีบเว้ยเฮ้ยโรดี้อีกครั้งหนึ่งจะเล่นยังไงครับกาก้าไหลต่อมาที่ลูเมเก้หลุดเดียวมาโอ้โหยิงติดบล็อกยังอยู่ ยังครับยังแซงไม่ได้ยังแค่5ประตูต่อ5เว้ยเฮ้ยยังได้แค่ลูกเตะมุมเท่านั้นนะฝั่งคุณปูน เอาละครับมีการหยุดปรับเปลี่ยนครับในช่วงนาที 62 63 นะถือว่าเป็นครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ หน้าจอในเบอร์ของคุณเขตนะครับใครดูอยู่ก็เอาไปปรับใช้ได้นะถือว่าเป็นนักแข่งที่มีฝีมือ แล้วก็เป็น top rank top 100ด้วยนะรู้สึก top 100หรือ top 200เนี่ยสำหรับคุณเขต ใน ranking นะแล้วก็ส่วนคุณปูนก็เป็นโปรลีกจากหนองบัวพิชยะแหละครับ
Substitution for Nice,
เอาแล้วเว้ยกลับมาชมกันต่อปรับเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยมาดูกันว่าใครจะนับ6ได้ก่อนครับ
number 23, Eto'o. Number 10,
ออกได้ทั้งคู่ครับตอนนี้
Messi. Coming on the field,
โยนครับจะเล่นยังไงครับ
number 9,
ฝั่งคุณปูน
Suarez.
14 เลือกคอร์ดโค้งๆมาเวล่ามงชงเข้าไปก่อนจังหวะ2บอลสู้อยู่กลางอากาศจะได้ใครครับคันนาวาโลมงชงมาเจอเดียบาตบให้โยนครับจับดึงครึ่งพลิกลูกนี้ยังไม่ผ่านไปก็มีเอาเลยเว้ยจะเป็นคุณเคครับเปลี่ยนจากรับเป็นลูกอีกแล้วลูกนี้ลูมิเก้จ่ายออกมาทูบาซิ่งถึงหรือไม่ถึงหลุยส์โซเลสหลุดเดียวมาลูกนี้จะได้หรือไม่เอาเลยเว้ยจี้ออกมาหลุยส์ซัวเรสเป็น6-5โอ้โหเหลือจะเชื่อ
Number 6, Platini.
โอ้โห ลงปุ๊บยิงปั๊บครับ แม่คุณเขตครับดูว่าเปลี่ยนจากรับเป็นลูกอีกแล้วครับโดนไป 3-4 ลูกแล้วนะ สำหรับคุณปูน
The goal scorer for Nice
แล้วก็โซเลสถือว่านิ่งเยือกเย็นมากครับเลือกจะดึงจังหวะรอแล้วก็แปรไปที่เสาแรกครับลูกนี้
after 67 minutes is number 9, Luis Suarez.
ดูนะครับลูมิเก้ตวัดโอ้โหมี two passing นะ ก็ทะลุช่องมาถึงลุยโซเลสเลยนะครับ
Luis
จ่ายคิลเลอร์พลับมาแล้วก็บอลมันเข้าขวาเลือกจะแต่งเข้าซ้ายแล้วก็เลือกแปรเข้าไปครับลูกนี้
Luis
เอาแล้วครับเป็นคุณเขตขึ้นนำอีกครั้งครับ6-5เนี่ย นี่คุณเขตนำมาตลอดเลยนะนำแล้วก็โดนตีเสมอนำแล้วก็โดนตีเสมอ คุณปูนยังไม่ได้นำสักครั้งเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าท้ายเกมเนี่ย จะเป็นคุณปูนที่นำแล้วก็คว้าแชมป์หรือเปล่านะน่าคิดแล้วแบบนี้ น่าเสียดายเหมือนกันนะถ้าคุณปูนได้แชมป์ขึ้นมา แบบว่าคุณเคนเนี่ยเพราะว่านำมาตลอดทั้งเกมนะ แต่ว่าก็ทำไม่ได้ทีครับโดนตีเสมอตลอดเอาละเว้ยกลับมาชมกันต่อ
Substitution in progress.
จะตีเสมออีกได้หรือไม่ครับคุณปูน14จากหนองบัวพิชยะลูกนี้จ่ายออกมาติดเอาเลยเว้ยลุดกุลิตฉกไปแล้วลูกนี้จี้ออกมาโอ้โหติดคานาวาโลยังมาได้ทันเวลาครับ มาที่ฮาซาฝั่งคุณปูน14จ่ายเข้าในมาคานาวาโลเบี้ยวเกมขึ้นมาแต่ลูกนี้เอาเว้ยหลุดมาที่ลูเมนิเก้ตอกส้นมาลุดกุลิตจี้ออกไปแล้วออกไปด้านขวาจะตบเข้ามาลูกนี้ก็ไม่ได้ครับโอ้ เอเดนาซาฟจ่ายเข้าในมาลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับโดนตัดไปแล้วพาตินี่ส่งต่อให้กับลุยโซเลสข้างในมี2ตวัดมาที่ลุดกุลิต tap in นิ่มๆครับเป็น7-5นำห่าง2ลูกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยเกมนี้ ดูนะครับลูกนี้จ่ายเสียแล้วก็ส่งต่อให้กับลุยโซเลสตบเข้ามาในให้ลุดกุลิตแล้ว tap in นิ่มๆเข้าไป
After 72 minutes,
โอ้โห คุณเขตนำ 2-0 โดนตีเสมอ
number 13.
2-2 นำ 4-2 โดนตีเสมอ 4-4 แล้วก็พอนำ5 5-4 ก็เป็น 5-5 ตอนนี้เป็น 7-5 แล้วมาดูกันว่าจะตีเสมอเป็น 7-7 ได้หรือเปล่าโอ้โหเอาละครับโยนครับไซก่อยมาดิเป็น7-6อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่ดูแล้วลูกนี้จับดึงคือพลิก fake shot กลับเข้ามาในแล้วก็โอ้โหโคตรนิ่มครับลูกนี้ดีไซก่อยเข้าไปเอาเว้ยเฮ้ย
The goal scorer
โอ้โห คู่นี้
after 74 minutes is number 14,
มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันจริงๆครับ จากที่ให้10ดาวเป็น20 ตอนนี้เอาไปเลย30ดาวครับคู่นี้7-6ครับตอนนี้
Johan Cruyff.
ไล่มาเป็น 7-6 ครับ โอ้โหคุณปูนจะตีเสมอได้หรือไม่อะไรเว้ยในช่วงท้ายครับออกมาที่สเมเวโตจ่ายออกมาโยนครับออกมาที่เอโต้ 7-7 ครับ 7-7 โอ้โหเป็นแฮตทริกฮีโร่ของ ซามูเอลเอโต้นะพวกนี้ดูนะครับส่งฝากแล้วก็ไปแล้วก็ให้เป็นเอโต้คนเดิมแหละครับได้ดีดไซก่อยไซก่อย
After 77 minutes is
โอ้โห
number 4.
นาที 77แล้วก็ยิงตีเสมอ 7-7 โอ้โห 7-7 7-7 ครับคู่นี้เอาละครับแต่คุณเขตมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลุยส์ซัวเรสโอ้โห อะไรวะเนี่ย 8-7 ครับ จะบ้า ลูกสูตรลูกเขียพวกนี้ดูว่าเล่นมันซูเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็โอ้โหมี through passing จะให้หลุยส์ซัวเรสได้เลือกครับ
After 78 minutes is
เป็น 8-7ครับคุณเขตขึ้นนำอีกครั้งโอ้โห
number 9, Luis Suarez.
ถ้าคอมเมนต์บอกว่าไม่มันเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคู่นี้โอ้โหมันจริงครับ อะไรวะน่าอะไรวะเนี่ย
Suarez.
เกมอะไรวะน่า เอาเลยเว้ยคุณปูนมาอีกครั้งหนึ่งลูมินิเก้จะได้หรือไม่ลูกนี้เบียดบังยังชิงกันอยู่เอาเลยเว้ยเปียโลจ่ายออกมา บอลทะลักมาฟิลิปลามจะได้คอนหรือไม่บอลพัวพันคุณเขตต้องเคลียร์แล้วเว้ยท้ายเกมมาดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่เลยจะเป็นคุณเขตที่ปิดกล่องจ่ายออกมาติดโรดี้จะเป็นเกมสวนแล้วเว้ยลูกนี้จ่ายออกมาไม่ดีเท่าไหร่คุณเขตได้ครั้งหนึ่งเอาละเว้ย100 เมตรสุดท้ายเจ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 ออกมาลูกนี้พาตินี่ไปยืนมองหน้ากันอยู่ก็ยังไม่ได้ครับมาที่เดียเปโลอีกครั้งหนึ่งฝั่งคุณปูน14จะตีเสมอได้หรือไม่นาที84แล้วครับตอนนี้จะเล่นยังไงเดียเปโลดึงจังหวะลูกนี้ก็ช้าเกินไปเวลาครับ เปลี่ยนออกมาจะปิดเกมนี้ได้หรือไม่ก็โอ้โห เป็นคันนาวาโลครับแม่ ยังดักทันพอดีแต่คุณปูนไม่สนใจไปกันต่อไหลช่องออกมาที่โยนครับจับดึงครึ่งพลิกลูกนี้เคลียร์มาจังหวะ2แถว2ยังไม่พ้นเว้ยเฮ้ยเบิ้ลวันซูกันสั้นๆมาที่เอโต้จับลูกนี้เอโต้ติดเซฟเซฟเซฟยังอยู่ยังตีเสมอไม่ได้โอ้โห จะมีดราม่าอีกหรือไม่วันนี้ เอาแล้วครับมีการปรับเปลี่ยนครับตอนนี้ในช่วงนาที88ครับ โอ้โหถือว่าเป็นในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วนะท้ายเกมแล้วครับ จะเป็นคุณเขตที่รักษาสกอร์หรือว่าปิดเกมได้หรือไม่นะหรือจะเป็นคุณปูนที่ตีเสมอ แล้วก็ไปเล่นในช่วงต่อเวลาหรือเปล่าแบบนี้ เอาแล้วครับปรับเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยครับโอ้โห คู่นี้มันไม่มานะครับ เม้นบอกทีดิโอ้โหมันจริงๆครับ8-7รวมเป็นกี่ลูกวะ8 บวก 7 15 ลูกครับตอนนี้
Substitution for Nice, number 8,
ยิงอะไรขนาดนั้นครับ
Nedved. Coming on to replace him is
เอาละ ครับได้เป็นลูกเตะมุมครับ
number 16,
จะลุ้นประตูตีเสมอได้หรือไม่ครับฝั่งคุณปูน
Rodri. Substitution.
เลือกจะคอร์สโค้งๆมาลูมิเก้โมงชงออกไปก่อนจังหวะ2เอาละครับจะเป็นเกมสวนโอ้โหคุณเขตลูกนี้ ลึกเกินไปเอาละเว้ยตอนนี้ก็ทด6นาทีครับ6
Added minutes has been indicated.
minute time 6นาทีต่อจากนี่ไปใครจะได้ประตูไหลชิปออกมาลูกนี้คุณเขตต้องเคลียร์ไปก่อนครับเล่นปลอดภัยเพลแล้วก็เพเซฟแต่จังหวะ2มาเข้าทางดีดไซก่อยมาก็ติดโรดี้แล้วก็ลูกนี้โดนปั๊มไปแล้วครับเอาแล้วจะเป็น play ของคุณปูนอีกครั้งหนึ่งดีดไซก่อยมาที่บาสโจ โอ้โห 8-8 ครับท่าน กลับมาสมันเกอร์เสมอกันอีกครั้งหนึ่งเว้ยเฮ้ย โอ้โหดูนะลูกนี้จ่าย ติดแล้วก็คุณเขตไปเล่นยากครับโดนปั๊มไป
The goal scorer, number 11,
กลายเป็นว่าดีไซก่อให้กับบาโจได้เลือกเอียงครับโอ้โห เอาละครับเกมกลับมาสมันเกอร์เสมอกันกลับมา reset กันใหม่ครับในช่วงนาทีบาร์ตอนนี้ จะมีดราม่าไดนาม่าอีกหรือไม่ใครได้ประตูตอนนี้บอกเลยว่ามีสลบเอาละเว้ยลูกนี้ลึกเกินไปจะเป็น play สุดท้ายของคุณ เขตหรือคุณปูนลูกนี้เอาละครับบอลมาอยู่ที่ฝั่งคุณปูนลูกนี้จับดึงครึ่งพลิกแล้วก็เบียดบังกันอยู่กลางสนามแล้วก็หมดเวลาครับสรุปว่ายังกินกันไม่ลงครับคู่นี้เสมอกันอยู่ที่8ประตูต่อ8ด้วยเฮ้ย โอ้โห
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away?
มันคือเกม อะไรครับเนี่ย ยิงกัน 16 ลูกครับ90 นาที เอาแล้วครับ มันจะไปจบที่ตรงไหนครับคู่นี้อยากดูจุดโทษมากนะ แม่คุณเขตเนี่ยนำมาก่อนตลอดทั้งเกมนะ
Substitution for Nice,
แล้วก็โดนตีเสมอตลอดครับคุณปูนก็ไม่ยอมแพ้ครับถือว่าเก่งมากๆนะเก่งทั้งคู่เลยครับคู่นี้
number 11, Karl-Heinz Rummenigge. Coming on the field is number 7,
เอาละครับ เป็นคุณปูนจ่ายออกมาเชฟเชนโกจ่ายเข้าในลูกนี้ก็ติดแบโกมี่จะได้หรือไม่ก็ยังไม่ได้ครับจอร์เดียบาไหลช่องให้กับเชฟเชนโกอังเดเชฟเชนโกเลือกมาเข้าในเอเดนฮาซาโล่งๆโล่งๆเอเดนฮาซา
Mbappe.
เป็น9ประตูต่อ8ที่คุณปูนพลิกขึ้นนำครับได้โกลาโซแบบนี้โอ้โห เอาแล้วครับเป็นคุณปูนครับที่พลิกขึ้นนำครับเป็น9ประตูต่อ8โอ้โหอะไรวะเนี่ยเกมนี้
Goal! After 4 minutes in extra time is
แม่ดูนะครับลูกนี้ ภาพช้าจับดึงครึ่งพลิกจ่ายเข้าในแล้วก็เอเดนฮาซาโอ้โหเขาเรียกว่ามันแบบเยือกเย็นจัดครับลูกนี้
number 20, Eden Hazard.
แปนิ่มๆเข้าไปเอาแล้วครับเป็น9ประตูต่อ8ครับขึ้นนำครั้งแรกครับแล้วก็จะเป็นครั้งที่เป็นประตูชัยหรือเปล่าฝั่งคุณปูน คุณเขตเนี่ยนำมาก่อนตลอดนะแต่ว่าก็ปิดเกมไม่ได้ครับโดนตีเสมอตลอด แต่ตอนนี้เป็นคุณปูนขึ้นนำครั้งแรกครั้งเดียวในเกมครับ เอาละลูกนี้จี้ออกมา fake shot เข้ามาในติดมอรินี่เคลียร์ไปก่อนครับนาที96ถือยังมีเวลาออกได้ทุกหน้าครับเกมนี้ แม่คนบรรยายนี่อยากดูจุดโทษนะ มาแล้วครับเชฟเชนโก้พลิกเข้ามาในม้วนออกขวา fake shot แล้วก็เชฟเชนโก้โอ้โห ยังติดเซลลูกนี้ยังไม่ผ่านมือปีเตอร์ชไมเคิล ยังได้แค่ลูกเต็มมุมครับ เอาละครับจะ ฝังได้หรือไม่ครับลูกที่10ลูกนี้คอร์สโค้งๆมาโมงชกออกไปก่อนครับ มาที่ซัวเรสจะเป็นเกม quick counter อีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอีกแล้วฝั่งคุณเขตไหลช่องยาวๆลูกนี้โอ้โห คุณปูนเขารู้ทันแล้วครับเพราะว่าโดนบ่อยนะลูกแบบนี้ จังหวะนี้ก็บังคับฟิลิปลามต้องไปอ่านเลยครับ ทำไมยังจบไม่ได้ฝั่งคุณเขตยังตีเสมอไม่ได้เอาละครับบาโจลูกนี้โอ้โหอนาล็อกคุ้มได้อย่างดีลองงัดมาที่อาซาตวัดเข้ามาลูกนี้ได้ tap in แล้วก็เป็น10ประตูต่อ8จากคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับเจ้าต่อนินจาเอาแล้วเว้ยโอ้โหเป็นร่าง feature ด้วยนะ ไม่ใช่ showtime แล้วก็ไม่ใช่การ์ดอื่นๆแล้วครับ โอ้โห
The goal scorer
ดูครับคุณมาหลอกแล้วก็งัดมาตวัดให้เอ็มบัปเป้พักอกแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วลูกนี้
after 14 minutes in extra time is
โคตรเก่งครับ
number 17,
แม่โปลีกจากหนองบัวพิชยะ
Kylian Mbappe.
สิงห่างกันเป็น2ประตูแล้วครับตอนนี้เป็น10ประตูต่อ8เอาละเว้ยคุณเขตโดนนำห่าง2ลูกบ้างครับ จากที่นำก่อน
There will be 1 minute added time.
ทั้งเกมนะ 2ลูก2ลูกตลอดจะดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่ฟังคุณเขตเอาละเว้ยตอนนี้ก็ทด1นาทีจะทันหรือไม่จะทำได้ไหมแล้วก็ไม่ทันครับในครึ่งแรกเป็นคุณปูนะได้
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
ประตูเพิ่มเติม 2 ลูกนะ เป็น 10ประตูต่อ 8 ครับ ใน90นาทีเนี่ยเสมอกัน
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
8ประตู ต่อ 8นะ เอาละครับไม่มีการหยุดปรับเปลี่ยนครับ กลับมาชมกันต่อคู่นี้มันจะจบที่ตรงไหนเว้ยเฮ้ย แม่นี่ครั้งแรกเลยนะที่ยิงกันรวมกัน18ลูกครับในรายการ DB เอาละฟังคุณเขตมาที่ลุยส์ ซัวเรสไหลต่อโอ้โหติดฟานไดมาทันเวลาพอดีเป็นฮีโร่แล้วพวกนี้เกือบโดนไปเอาละเว้ยมาที่เป้ครั้งหนึ่งตอกส้นมาลุยส์ ซัวเรสลูกนี้ซัวเรสติดเซฟเซฟยังไล่มาไม่ได้ยังขึ้นก้าวไม่ได้เว้ยเฮ้ย เอาว่ามีลุ้นเว้ย ลุดกุลิครับ เลือกจะเล่นสั้นมาแต่ลูกนี้จะถึงหรือไม่ตวัดออกมาโอ้โหยังไม่ได้ยิงเหรอเลยเว้ยจะเป็นเกมสวนจะปิดกล่องตอกฝาโลงได้หรือไม่ครับปูน14เปลี่ยนออกขวามาก็ยังไม่ได้ เหลือ10นาทีสุดท้ายครับ เอาละครับซัวเรสจิมลูกนี้โอ้โหแม่มันลึกเกินไปแล้วลูกนี้ ทำให้ยังจบไม่ได้ครับ มาที่เดียวเปโลจ่ายออกมาติดเวลาจังหวะ2บอลพัวพันนิดนึงสู้กันอยู่ในแดนกลางจะเป็นของใครเป็นของใครเป็นของใครเว้ยเฮ้ยลูกนี้จี้ออกมาเดียวเปโลตวัดเข้ามาในลูกนี้เคลียร์ไปก่อนแล้วก็ หลุดออกข้างไปครับโอ้โหไม่ทันครับ แบบนี้ก็เป็นเกมของคุณปูน14แล้วครับเพราะว่านำห่างถึง2ลูกแล้วก็เวลาเนี่ยมันก็ลดน้อยลงทุกทีเว้ยเฮ้ย จะพลิกนรกโกงตายได้หรือเปล่าคุณปูน หรือจะเป็นคุณเคครับไล่มาเป็น9ประตูต่อ10แล้วก็ตีเสมอเอาละครับไม่แน่ไม่นอนครับเกมนี้เพราะว่าทุกวินาทีมีค่ามันเกิดขึ้นได้เสมอเอาเลยเว้ยลูกนี้เป็นเพย์ของคุณปูนอีกครั้งหนึ่งเดียเปโลซ้ายไม่เติมขวาไม่แต่งไหลต่อเอ็มบัปเป้ตัดเข้าในมาเปลี่ยนจากขวามาซ้ายพลิงออกมาลูกนี้จังหวะ2เอาแล้วครับจะเป็นเพย์ของคุณเขตก็ไม่ได้โอ้โหโรดี้ยังมาอ่านได้ดี เดี๋ยวเปโลเล่นกันสั้นๆเชฟเชนโก้ double touch ลูกนี้บอลหลุดช้าไปเอาละครับตอนนี้ก็ทด0นาทีจะทันหรือไม่แล้วก็ไม่ทันครับสรุปว่าเป็นคุณปูนะครับ พลิกชนะโกงตายครับชนะคุณเคไปได้10ประตูต่อ8โอ้โห มันสุดๆครับคู่นี้ ต้องอธิบายครับเกมนี้คุณเขตนำ2ลูก 2-0 คุณปูนตีเสมอ 2-2 นำ 4-2 เป็น 4-4 แล้วก็นำ5-4 เป็น 5-5 แล้วก็เป็น 7-5 แล้วก็กลับมาเป็น 7-7 แล้วก็ 8-7 แล้วก็คุณปูนมาตีเสมอในนาทีบาป90บวก3ครับเป็น8ประตูต่อ8แล้วก็ในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยเป็นคุณปูนครับยิงเพิ่มเติมได้2ลูกกลายเป็นว่าพลิกแซงชนะคุณเขตไปได้10ประตูต่อ8แล้วครับเป็นคู่ชิงที่คุณภาพแล้วก็ 100ดาวไปเลยครับโอ้โหยิงกันขนาดนี้ไม่ให้ก็ไม่ได้แล้วครับโอเคครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณปู14จากคลับRPC ด้วยนะครับแล้วก็เป็นโปรลีกจากหนองบัวพิชยะคว้าแชมป์64ทีมไปครองได้สำเร็จแล้วก็เป็นแชมป์สมัยแรกด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับผมส่วนคุณเขตจากคลับพอสเปอร์นะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับแพ้แบบนี้ถือว่าไม่เสียดายแน่นอนครับสมศักดิ์ศรีมากครับคู่นี้สำหรับคลิปนี้นะครับคิดเห็นกันยังไงก็ฝากคอมเมนต์แนะนำหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับสนุกหรือไม่สนุกเม้นต์กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ DB ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ